สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ร่วมกับส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ดำเนินการมอบเงินอุดหนุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนกลุ่มอาชีพในชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา นำโดยผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า พร้อมด้วย นายกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์ หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าวังน้ำเขียว ดำเนินการมอบเงินอุดหนุนจำนวน สี่ หมู่บ้าน หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท ได้แก่ บ้านห้วยใหญ่ใต้ บ้านบุไผ่ บ้านคลองไทร และบ้านสุขสมบูรณ์ วันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องที่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม นำโดยผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า พร้อมด้วย นายกานภัทรดวงกลาง หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่านายังกัก ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน จำนวน สอง หมู่บ้าน หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท ได้แก่ บ้านวังใหม่พัฒนา และบ้านโคกกระเบื้องไห วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องที่อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ณ อุทยานแห่งชาติทรายทอง ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน จำนวน สอง หมู่บ้าน หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท ได้แก่ บ้านโป่งนคร และบ้านปากดง วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องที่อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ณ อุทยานแห่งชาติตาดโตน นำโดยผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ร่วมด้วย นายนำชัยสุขเจริญ หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าภูแลนคาด้านทิศใต้ ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน จำนวน ห้าหมื่น บาท แก่หมู่บ้านหินหนีบ วันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ณ สถานีควบคุมไฟป่า ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ นำโดยผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า นายวรพลดีปาใส ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ และนายธนกรศรีไทย เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน จำนวน ห้าหมื่น บาท แก่บ้านโคกเฟือง และเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ทางโครงการจึงดำเนินการวางแผนการตรวจติดตามเครือข่ายหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป